ยโสธรกลายเป็นกระแสร้อนในโลกออนไลน์ เมื่อมีผู้เผยแพร่ภาพป้ายประกาศปริศนาที่ปรากฏอยู่หน้าบ้านหลังหนึ่ง ในพื้นที่จังหวัดยโสธร ซึ่งชาวเน็ตต่างระบุว่าเป็นบ้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ บุคคลที่มีกระแสในโซเชียลก่อนหน้านี้ โดยในป้ายระบุข้อความชัดเจนห้ามบุคคลภายนอก เข้าพื้นที่ส่วนบุคคล ถ่ายภาพ บันทึกวิดีโอ หรือเผยแพร่ภาพของตัวบ้านและอาคาร เนื่องจากทรัพย์สินดังกล่าวอยู่ระหว่างการพิจารณาคดีของศาลจังหวัดยโสธร ตามหมายเลขคดี WE 182/2568 พร้อมเตือนว่าหากฝ่าฝืนอาจมีความผิดตามกฎหมาย หลังภาพดังกล่าวถูกเผยแพร่และแชร์ต่อกันเป็นวงกว้างในโลกออนไลน์ เหล่าแฟนคลับและชาวเน็ตจำนวนมาก ได้ตั้งคำถามเกี่ยวกับสิทธิในทรัพย์สิน การติดป้ายและข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง โดยบางความคิดเห็นตั้งข้อสงสัยว่า คนที่ติดป้ายนั้นมีสิทธิชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ ขณะที่บางรายมองว่าบ้านอาจเป็นของหญิงเจ้าของบ้านจริง แต่ที่ดินไม่ใช่ จึงอาจเกิดข้อพิพาทด้านกรรมสิทธิ์ อีกด้านหนึ่ง ผู้ใช้งานหลายรายได้เข้ามาสอบถาม ทนายพัฒน์ผ่านทางโพสต์ Facebook ซึ่งทนายพัฒน์ได้โพสต์อธิบายว่า คนที่มีชื่อในโฉนดที่ดิน ย่อมต้องสันนิษฐานไว้ก่อนว่า เป็นเจ้าของที่แท้จริง และถูกต้องตามประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 127 ด้านทนายพัฒน์ได้ชี้แจงเพิ่มเติมในประเด็นที่แฟนคลับสงสัยเรื่อง หมายเลขดำ โดยอธิบายว่า หมายเลขดำคือเลขคดีที่อยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลและยังไม่สิ้นสุด ส่วนหมายเลขแดง หมายถึง คดีที่มีคำพิพากษาแล้ว ตัวอักษรที่ปรากฏใน หมายเลขคดีใช้แยกประเภทคดี เช่น พ หมายถึง คดีแพ่ง ขณะที่ E เป็นคดีแพ่งที่ยื่นฟ้องผ่านระบบออนไลน์ กระแสคอมเมนต์ยังคงหลั่งไหลอย่างต่อเนื่อง บางรายตั้งข้อสังเกตว่า หากไม่มีคำสั่งศาล แต่มีการติดป้ายเตือนลักษณะดังกล่าว อาจเข้าข่ายละเมิดสิทธิ์ หรือแสดงตัวเป็นเจ้าของโดยไม่มีสิทธิ์ ขณะที่อีกฝ่ายกลับเห็นว่า คนที่กล้าติดป้ายอาจมีเอกสารหรือคำสั่งศาลรองรับอยู่เบื้องหลัง บางคอมเมนต์ถามว่า แสดงว่าเลขคดีดำที่พิมพ์ในป้ายนั้น คือเลขคดีการฟ้อง เพื่อจะคัดค้านการขายที่ดิน ไม่ได้ รวมถึงการห้ามบุคคลอื่น หรือเจ้าของที่ดินเข้าไปในพื้นที่นั้นใช่ไหมคะ ด้านทนายพัฒน์ให้ข้อมูลว่าก็คงเป็นเช่นนั้นครับ แม้จะยังไม่มีข้อยืนยันอย่างเป็นทางการจากฝ่ายที่เกี่ยวข้อง แต่เรื่องนี้กลายเป็นที่จับตาของสังคม โดยหลายคนเรียกร้องให้มีการชี้แจงข้อเท็จจริงอย่างชัดเจน เพื่อยุติความสับสนและคลี่คลายข้อพิพาทตามกระบวนการยุติธรรม อย่างไรก็ตาม เรื่องนี้ดูเหมือนจะไม่จบลงง่ายๆ เพราะนอกจากจะยังไม่มีคำชี้แจงอย่างเป็นทางการจากทั้งสองฝ่ายแล้ว กระแสในโลกออนไลน์ยังคงปะทุอย่างต่อเนื่อง แฟนคลับและผู้ติดตามจำนวนมากต่างจับตาดูว่าใครจะเป็นผู้ถือสิทธิที่แท้จริง และเรื่องนี้จะลงเอยอย่างไร หลายคนมองว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจเป็นเพียงยอดของภูเขาน้ำแข็ง ของข้อพิพาทที่สะสมมานานระหว่างผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง โดยเฉพาะในกรณีที่บ้านหลังนี้มีผู้อยู่อาศัย มีความผูกพัน และเคยเป็นภาพลักษณ์ที่ผู้คนจดจำในฐานะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ที่สร้างแรงบันดาลใจให้คนจำนวนมากบนโลกโซเชียล ท่ามกลางข้อสงสัยมากมายที่ยังไม่มีคำตอบทั้งเรื่องสิทธิในการครอบครองบ้านกับกรรมสิทธิ์ในที่ดิน การติดป้ายเตือนโดยไม่มีคำสั่งศาลอย่างเป็นทางการ และข้อกฎหมายเกี่ยวกับการคุ้มครองสิทธิระหว่างที่คดียังไม่ถึงที่สุด ยิ่งทำให้หลายฝ่ายคาดการณ์กันไปต่างๆ นานา ชาวเน็ตจำนวนหนึ่งยังคงเชื่อว่าฝ่ายที่ติดป้ายอาจมีข้อมูลหรือเอกสารที่ยังไม่เปิดเผยต่อสาธารณะ ในขณะที่อีกฝ่ายกลับเห็นว่าการกระทำใดๆในช่วงที่คดียังอยู่ระหว่างการพิจารณานั้น ต้องเป็นไปอย่างระมัดระวัง ไม่เช่นนั้น อาจเข้าข่ายละเมิดสิทธิหรือฝ่าฝืนกฎหมายเสียเอง ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งแสดงความเห็นว่า เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องบ้านหรือที่ดินแล้วค่ะ แต่มันคือศักดิ์ศรีและความเป็นอยู่ของคนคนหนึ่งที่มีแฟนคลับติดตามจำนวนมาก และทุกคนก็อยากเห็นจุดจบของเรื่องนี้อย่างยุติธรรม จนถึงตอนนี้สิ่งที่ทุกฝ่ายอยากเห็น คือข้อเท็จจริงที่ชัดเจน และการยุติปัญหาด้วยกระบวนการทางกฎหมายที่เป็นธรรมกับทุกฝ่าย ในขณะที่แฟนคลับจำนวนไม่น้อยยังคงปักหลักติดตามความคืบหน้าอย่างใกล้ชิดพร้อมตั้งคำถามสำคัญว่า เรื่องราวจะจบลงแบบไหน ใครคือผู้ชนะที่แท้จริง และท้ายที่สุดแล้วความยุติธรรมจะอยู่ข้างใคร เรื่องนี้อาจไม่ได้จบเพียงแค่ป้ายหน้าบ้าน แต่อาจเป็นบทพิสูจน์ความจริง ของสิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความขัดแย้งที่ยืดเยื้อมานาน แม้จะเป็นประเด็นที่หลายคนมองว่าเป็นดราม่าหรือข้อพิพาทส่วนตัว แต่ในอีกด้านหนึ่ง เรื่องนี้ก็ทำให้สังคมได้เรียนรู้และตื่นตัวเกี่ยวกับสิทธิในที่ดินที่อยู่อาศัย และกระบวนการทางกฎหมายมากขึ้นอย่างไม่รู้ตัว ไม่ว่าจะเป็นความเข้าใจเรื่อง ความหมายของหมายเลขคดีดำกับคดีแดง หลักการครอบครองทรัพย์ ความสำคัญของชื่อในโฉนด หรือแม้แต่การออกคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวจากศาล สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเรื่องใกล้ตัวที่หลายคนอาจไม่เคยรู้ แต่กลับได้เรียนรู้จากกรณีนี้แบบไม่ต้องเปิดตำรากฎหมายเลยทีเดียว เรื่องนี้จึงไม่ใช่แค่ดราม่าชั่วคราวในโลกโซเชียล แต่นับว่าเป็นบทเรียนทางกฎหมายของสังคมไทยที่มาจากเหตุการณ์จริง และช่วยเตือนใจเราว่า ก่อนจะทำอะไรกับทรัพย์สินใดๆ ต้องรู้สิทธิของตัวเองให้ชัด และอย่าลืมว่ากฎหมายอยู่เหนืออารมณ์ ขอบคุณแฟนคลับที่รับชมจนจบครับ